สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการลบในส่วนของเออรหัสผ่านที่บันทึกไว้ใน Google ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน ในมือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับคลิกไปไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Google กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกส่วนของแอปพลิเคชัน Google กันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Google กันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราไปที่ส่วนของการตั้งค่านะครับ ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่านะครับ ก็จะมีส่วนของ pop-up แสดงขึ้นมาตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ pop-up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่า จัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google กันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าความปลอดภัยกันได้เลยนะครับซึ่งซึ่งจะอยู่ด้านบนนะครับ ก็ให้เราเลื่อนไปทางด้านซ้ายกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะจะอยู่ในแท็บเมนู ความปลอดภัยกันนะครับ หลังจากที่เราอยู่ในเมนูความปลอดภัยกันแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนลงไปด้านประมาณด้านล่างๆสุดกันนะครับ แล้วก็ให้เราทำการเลือกคลิกที่เมนูที่เขียนว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปในส่วนของด้านล่างนะครับ แล้วให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่า Facebook กันได้เลยนะครับ ซึ่งจะเรียงตามตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ หลังจากที่เราคลิก กันแล้วนะครับ ก็จะมาในขั้นตอนถัดมา ก็จะมาในส่วนของขั้นตอนยืนยันตัวตนนะครับ ว่าเราเป็นเจ้าของเครื่องกันนะครับก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของอรหัสล็อกหน้าจอมือถือ กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าบัญชี Facebook ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาส่วนของหน้าบัญชี Facebook กันแล้วนะครับ ในส่วนของอขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่า ลบกันได้เลยนะครับหลังจากที่เราคลิกในส่วนของเมนูลบกันแล้วนะครับ ก็จะมาในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีส่วนของ pop-up นะครับ สอบถามเราขึ้นมาอีกหนึ่งรอบกันนะครับ หลังจากที่ pop pop-up สอบถามเราขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ให้ทำการคลิก ในส่วนของเมนู ลบกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกลบแล้วนะครับ ก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้า รหัสผ่านบัญชี Google เอ่อรหัสผ่านกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของบัญชี Google นะครับ ก็จะหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย รหัสผ่านของบัญชี Facebook กันนะครับ โทษทีครับ ก็ได้หายไปแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการลบบัญชี ลบรหัสผ่านที่บันทึกไว้ในบัญชีเอ่อ Google นะครับของ Face ของ Facebook นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ